สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้มาจัดนิทรรศการต้นหอมค่ะ <laughs> หอม4อย่างวันนี้ไม่ได้เอาทำมาทั้งหมดหรอกทั้งหมดก็จะมีเยอะแยะแต่ป้ากิ๊กก็ไม่ได้ปลูกครบทุกอย่างนะคะที่ปลูกอยู่ก็จะมี หอมแบ่ง บั่วเลยหอมกินดอกแล้วก็หอมแขกนะคะวันนี้เอามาให้ดู4อย่างค่ะ มาดูนะคะ เอามาให้ดูว่าเปรียบเทียบแตกต่างกันยังไงก็เคยเปรียบเทียบแล้วแต่ว่าบางคนก็ยังถามมาอยู่ว่า หอมบั่วเลยกับหอมแบ่งเนี่ยมันตัวเดียวกันไหมป้าก็เลยหิ้วมาให้ดูนะคะ วันนี้มาคุยกันหน่อยว่า ใครเข้ามาแล้วก็ฟังดีๆนะคะบั่วเลยกับหอมแบ่งคนละตัวกันค่ะคนละอย่างคนละสายพันธุ์ ถ้าหอมแบ่งของป้ากิ๊กส่องไปตรงนู้นนะคะ นู่นในถาดอันนี้คือหอมแบ่งที่เอาไปจากตรงนี้เอาหัวไปปลูกเสียบเสียบเสียบไว้ คือเลี้ยงไว้อนุบาลไว้ ว่างเมื่อไหร่มีเวลาก็จะเอามาลงกระถางนะคะแยก ดึงออกมาเป็นหลุมๆเอาไปลงกระถาง เพราะว่าการดูแลในถาดหลุมอย่างเงี้ยจะง่าย ดูแลที่เดียวดูแลได้จำนวนเยอะปริมาณเยอะ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องหอมแบ่งกับบั่วเลยนะคะ ฟังนะบั่วเลยไม่มีหัวอย่างนี้หัวแห้งๆอย่างนี้จะไม่มีค่ะ จะไม่มีให้เห็น เขาจะ อันนี้มันสองสายพันธุ์นะคะบั่วเลยที่เอามาเนี่ย ที่จริงบั่วเลยอย่างเดียวแต่ว่า เอามาจากคนละจังหวัด สายพันธุ์ก็ อันนี้จะก้านใหญ่ๆและสีเขียวเข้ม เขียวออกเทาๆแต่สายพันธุ์นี้จะออกสีอ่อนๆเห็นไหมคะจะเป็นสีอ่อนๆตัวนี้เอามาจากมหาสารคาม สายพันธุ์นี้มาจากสกลนครค่ะอันนี้สาวสกลนคร แต่เป็นบั่วเลยเหมือนกัน อันนี้สาวมหาสารคามค่ะ จะออกสีอ่อนๆอย่างนี้ ทีนี้มาดูนะคะ เขาไม่ลงหัวอย่างนี้ ปลูกไปชั่วนาตาปีก็จะไม่มีหัวอย่างนี้ให้เห็น เพราะฉะนั้นไม่มีการแก่ ก็จะเป็นสาว อยู่อย่างนี้ตลอดแต่เราจะต้องแยกออกไปปลูกนะคะ ครั้งแรกเราจะปลูกต้นเดียวก่อนเนาะ พอเขาแยกออกมาอย่างเงี้ยได้จำนวนเยอะแยะ เราก็เอาออกมา สามารถที่จะเอาออกไปปลูกได้นะคะ อย่างนี้ก็แยกได้แล้วล่ะแต่ป้ากิ๊กยังไม่ว่าง เนี่ยเวลาจะปลูกให้เอาออกมาอย่างนี้ค่ะ อย่าไปดึงออกมาทีละต้นแล้วจะหักนะคะให้โกยออกมาทั้งหมดก่อน ราก ลึกเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย เราจะแยกเราจะต้องเอาออกมาอย่างนี้ นะคะแล้วก็แยกออกไป
รากเต็ม
อย่างนี้ แหวกออกไปอย่างนี้เดี๋ยว สรุปแล้วอันนี้สาธิตให้ดูป้ากิ๊กก็ต้องเอาไปลงกระถางนะคะเนี่ย เราก็ต้องดึงออกมาอย่างนี้ บางทีก็ต้องปลูกสองต้นถ้าเขาติดกันนะคะไม่ต้องไปแยกออกเพราะว่าบางทีดึงยากแล้วก็จะทำให้หักเนี่ยถ้าติดกันอย่างเงี้ย ก็เอาไปสองต้นเลยค่ะ อย่างเงี้ย ตัดรากออกก็ได้นะคะส่วนใบ ถ้าเราปลูกเองไม่ต้องตัดค่ะปลูกไปเลยแต่ว่าใครถนัดอยากจะตัดให้เขาแตกใหม่ก็ได้นะคะต้นสวยไหม สวยมากเลยค่ะ
ตัดเอาไปกินก็ได้
จะตัดเอาไปกินแล้วก็เอาต้นไปปลูกเนี่ยต้องแยกออกมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมอันนี้ต้นเดียวเดียวอย่างเงี้ย อันนี้ป้ากิ๊กจะปลูกสองก็แล้วกันปลูกอย่างนี้เลยไม่เอาออกจากกันกลัวหัก นี่ค่ะ ก็กี่กระถางเนี่ยหนึ่งกระถาง สองกระถาง สาม สี่ห้าหก ไปเตรียมกระถาง6ใบนะคะก็จะได้6อย่างนี้ นะคะ ออกไปก็จะเขาก็จะขยายอย่างนี้ นี่แหละคือการขยายพันธุ์บั่วเลยนะคะแล้วหัวเขาเนี่ยจะอยู่อย่างนี้ชั่วนาตาปี จะไม่มีการลงหัวนะคะ
ไม่โต
หัวไม่โตอย่างนี้ เข้าใจแล้วนะอันนี้หอมแบ่ง อันนี้บั่วเลย แก่ไม่เป็นค่ะ ตัดรากออกไปปลูกแล้วก็แยกออกไปเป็นกออย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้ไปตลอดชั่วนาตาปีถ้าใครซื้อไปแล้วสูญพันธุ์แสดงว่า ฝีมือตก <laughs> ไม่มีฝีมือในการปลูก ซื้อมาแล้วเราจะต้องให้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต จนเราตายก่อนเขา เขาต้องตายทีหลังเราแน่เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ไปตลอดบอกลูกบอกหลานขยายพันธุ์ต่อกันแล้วกันนะ <laughs> สั่งเสียไว้ก่อน <laughs> โอเคค่ะเข้าใจแล้วเนาะทีนี้มาดูวิธีดูแลเขาให้เขาสวยเขางาม นะ เราจะต้อง ใส่ธาตุอาหารให้เขาอย่างเพียงพอนะคะแล้วหน้าดินเนี่ยอย่าให้แข็งนะต้องให้ร่วนซุยเราจะต้องหาไม้หาอะไรเนี่ยให้เขาร่วนซุยอยู่ตลอดอย่างนี้แล้วเขาจะโตเร็วแต่กอได้ดีค่ะ เราก็เอาไม้ลูกชิ้นก็ได้เสียบไว้นะแล้วก็คอยซุยซุยซุยหน้าดินเนี่ยเริ่มจะแน่นนิดนิดก็ไม่ได้นะคะไม่สวยนะเนี่ยให้ร่วนซุยอย่างนี้นะ ดินปลูก บั่วเลยเนี่ย ทีนี้มาดูการใส่ปุ๋ย คุณลุงลุกมาทางนี้หน่อยนะคะ แนะนำยังไม่หมดเลยเนาะ อันนี้เป็นหอมกินดอกนะคะ หอมกินดอก ป้ากิ๊กก็เอามาเสียบเสียบใส่ถาดหลุมไว้ ตอนนี้สามารถที่จะแยกไปปลูกได้แล้วค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแตก นี่เห็นไหมคะ ต้นเดียวเนี่ยเขาเริ่มออกมาเป็น2ต้นละ เนี่ยเป็น2ยอดแล้วค่ะ ป้ากิ๊กยังไม่ได้ลอกตั้งแต่เสียบไว้ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็น2ต้นละ เราก็เอาไปปลูกได้แล้วเนี่ย เราอนุบาลไว้จนเขาแข็งแรงดี ก็แยกเอาถอนอย่างเงี้ยเอาไปปลูกเลยกระถางละ 3-4 ต้นอะไรก็แล้วแต่ ส่วนอันนี้เอาเสียบไว้เยอะเลยค่ะ หอมกินดอกนะคะ ลักษณะนี้จะเป็นแบบนี้หอมกินดอก เราก็เอาไปปลูก อันนี้ก็ไปแยกปลูกได้เยอะ ช่วงที่ได้มาเราไม่มีเวลา เราก็ต้องเอาจับเข้าลงไว้อย่างนี้ นะ ปล่อยไว้ข้างนอกได้ แต่อย่าปล่อยนานนานๆไปค่อยๆแห้งไปแห้งไปนะคะ แต่ก็ยังปลูกได้ แต่จะทำให้ชะงักการเจริญเติบโต อันนี้เป็นหอมแขกค่ะ หอมแขกนี่ปลูกไว้กินไม่ต้องไปทำอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากนะคะ ถ้ามีหัวมาก็เสียบเสียบเสียบไว้ อยากทำกับข้าวก็ตัดตัดตัดแงบแงบแงบไปนะคะ กินทีละกระถางสองกระถางก็กินเข้าไปป้ากิ๊กปลูกเยอะมากเลย เวลาผัดปูทีนะคะ ตัดไปนี่ 2-3 กระถางใหญ่ๆ ตะกร้าใหญ่ๆเลย อันนี้นับว่ากระถางเล็ก อันนี้เล็กมาก ก็ปลูกไว้ใส่หม้อข้าวหม้อแกงไปเนาะ อ้าว วิธีให้ปุ๋ย นี่ค่ะ ป้ากิ๊กก็คลุกให้ดูแล้วในสวนวันนั้นมีปุ๋ยคอก มีฮิวมัส มีขี้ค้างคาว ถ้าใครมีปุ๋ยคอกอย่างเดียวก็ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว อันนี้คนมีปุ๋ยเยอะอวดหน่อยค่ะ <laughs> ขี้ค้างคาวใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะ ตามด้วยฮิวมัส ขี้ค้างคาวนิดหน่อยนะคะ เราก็ใส่ให้เขาเนี่ย งามค่ะพวกเนี้ยเนี่ยใส่ไปอย่างเงี้ย ใส่ไป ป้ากิ๊กเลี้ยงอย่างเงี้ย ต้นหอมงามมากๆ อันนี้เขาไม่ได้แดดค่ะ เลยออกมาเสามัดไว้ก่อน เอาไปตากแดดสัก1อาทิตย์ค่อยแกะออก แล้วใบจะแข็งแรง นี่เขาอยู่ในร่ม อันนี้ก็ใส่ไปแล้ววันนั้นยังไม่ใส่ซ้ำนะคะ เดี๋ยวคุณลุงถอยไปนิดนึง เอาที่นั่งออกก่อน เพราะว่าผู้สูงอายุไปทางไหนก็ต้องนั่งค่ะ โค้งๆนานๆก็ไม่ไหวเนี่ย ใส่ไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็รดน้ำตาม อันนี้ใบตก เพราะว่าเขาเริ่มใบแก่ก็จะตกอย่างนี้แหละ เราจะต้องมาลอกใบให้เขา คอยลอกใบออกเขาจะได้โตดีค่ะ แยกกอได้เร็ว เห็นไหมคะเมื่อเช้าป้ากิ๊กมานั่งลอก เนี่ยอย่างนี้แค่นี้ก็เอาไป เจียวใส่ไข่ทอดใส่ไข่ได้เยอะแยะเลยค่ะ
ใส่ตู้เย็น
ถ้าไม่ทำอะไรก็ห่อกระดาษเข้าตู้เย็นไว้ทำกับข้าว 2-3 วันก็หมดละ ปลูกอย่างนี้นะคะ เราก็จะมีต้นหอมไว้กินไปตลอดหอมบั่วเลยแล้วไปเอามาจากไหนป้ากิ๊กก็ปล่อยออกไปเยอะแล้วนะเวลาสั่งมาก็แบ่งๆกันไปค่ะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีไว้เดือนหน้าน่าจะเยอะอยู่นะคะต้องรออีกหน่อยเนาะ อันนี้ก็คอยแบ่งกันไปคนละนิดคนละหน่อยบางคนบอกป้ากิ๊กขอสัก5 ต้นขอสัก10 ต้นก็พอค่ะ มันก็หลายคนเนาะ <laughs> ไม่พอกัน <laughs> โอเคนะคะแล้วก็รดน้ำตามนะอย่าลืมใส่ปุ๋ยเสร็จรดน้ำตามเลย ป้ากิ๊กก็ว่าตักน้ำมาอยู่นะเอาไปไว้ไหนละนู่น
รู้แล้ว
เวลาเราให้น้ำเขานะคะ ให้แค่กะว่าซึมลงก้นกระถางแค่นี้
ให้พอประมาณให้แค่พอชื้น
แค่นี้ เนี่ย แค่นี้ค่ะ กะให้เขาซึมลงถึงก้นกระถางก็พอ วันละครั้งเดียวค่ะไม่ต้องให้เยอะเนี่ยใส่แป๊บหนึ่งก็ซึมลงไปละ โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักปลูกต้นหอม อยากปลูกอันไหนก็เลือกเอาตามสบายก็แล้วกันค่ะ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการติดต่อป้ากิ๊กนะคะปุ๋ยทุกอย่างทุกชนิดที่ ขายอยู่ก็ขายเหมือนเดิมทุกวัน เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊ก 080 752 7300 นะคะ ไลน์ยุพาลัยภาษาอังกฤษตัวเล็กนะคะ YUPALAI แล้วก็ต่อด้วย 2499 ติดกันเลยค่ะ โอ้จะจบคลิปแล้วอยากให้ดูตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเก็บกินหมดจะไม่เห็นดูสิเนี่ย ดูพริกจินดาแดงป้ากิ๊ก ไอ้ต้นหนึ่งนะเก็บไปหมดละแดงเต็มไปหมดเลย แล้วก็
เขียวไม่ได้เก็บเขียว
ไอ้เขียวๆนี่ยังเหลือเต็มอยู่ต้นนี้ยังไม่สุกต้นนี้ ปลูกทีหลังยังไม่สุก แต่ต้นอื่นเก็บกินเยอะละ กินพริกตัวเองปลูกสดชื่นแล้วไม่เป็นกุ้งแห้ง นี่วิธีช่วยค่ะ ท้ายคลิปหน่อยเนาะต่อหน่อยนี่เมื่อเช้าป้ากิ๊กเอามาแขวน วิธีช่วยก็คือใต้ต้นเขาเนี่ยเอาขวดมาไว้นะคะ เอาขวดมาไว้แล้วก็เจาะให้แมลงวันทองเข้าไปโดยการใส่ใบกะเพราเข้าไปแล้วก็เจาะรูข้างล่างอันนี้เคยทำคลิปให้ดูแล้วแต่บางคนมาทีหลังอาจจะไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะให้ดูเจาะข้างล่างประมาณ3รูนะคะ ป้ากิ๊กใส่แป๊บเดียวเข้าไปเป็นฝูงแล้วค่ะนู่น แมลงวันทอง บินผึบผับผึบผับเขาจะไม่อยู่ข้างล่าง
จอดแล้วก็อ้าแล้วบอกเลย
เจาะไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาใบกะเพราเห็นไหมคะเป็นตัวตัวนู่น เนี่ยเขาจะเข้าไปตรงเนี้ย เขาชอบไอ้ใบกะเพราค่ะขยี้ขยี้ขยี้ให้ละเอียดแล้วก็หยอดลงไปที่ฝาขวดเอาน้ำเติมด้วยนะคะเติมน้ำไปให้ขลุกขลิกกลิ่นเขาจะได้ออกแมลงวันทองก็เข้าไปนี่ได้หลายตัวแล้วนะเกิน5ตัวแล้วค่ะ
เข้าแล้วเขาจะบินขึ้น
บินเขาไม่ลงล่างนะคะนิสัยเขาจะบินขึ้นข้างบนเขาไม่มีที่ออกเขาก็จะติดอยู่ในนี้แหละเนี่ยเห็นไหม
รูต้องเจาะข้างล่างบอกด้วย
โอ้เยอะเพียบเลยค่ะเข้าไปเต็มไปหมดเลย
เนี่ยรูต้องเจาะด้านล่าง
เจาะด้านล่าง3รู1 2 3ก่อนนี้ป้ากิ๊กไม่รู้ไปเจาะข้างบนมันไม่ติดค่ะ <laughs> ติดหรือออกอาจจะติดแล้วออกไปเนาะแต่ถ้าเจาะข้างล่างเขาไม่ออกเนี่ย จะคอยบินขึ้นข้างบนนะคะลองไปทำดูนะถ้าใครมีต้นพริกก็เอามามัดไว้ใกล้ๆนี่แหละ กิ่งก้านไม่ใหญ่ก็ทำเสาหลักเอาไม้ปักไว้ป้ากิ๊กก็เอาแขวนไว้ใต้เนี่ย โอเคค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนปลูกผักอินทรีย์ทุกอย่างนอกจาก ต้นหอมแล้วยังได้ดูพริกวิธีจับ แมลงวันทองด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ